ใกล้นี่เองห้องที่สองอะหรือว่าจะจะไปเปิดห้องอื่นรอ
เปิดเลยก็ได้
ว้าว
ไงมันใกล้
เพราะว่าห้องตรงนี้มันไม่มันไม่มันไม่มีของแล้วตอนเนี้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยตัวอะไรวะโดนอะไรวะ
ไอ้ผ้าคลุมอ่ะ
อืม มนุษย์พุ่งร่อนใส่แม่งเลย เนี่ยถ้ามีอะไรเดินผ่านตรงนี้ได้นะกูวางกับดักระเบิดไว้
นะ
เหยียบเลยกับดักระเบิด
จะใส่มั่วนะ เราใส่ทุกอย่างที่มีในนี้ทั้งหมดลงไป ให้มันมั่วที่สุด
ใช่ หมดแล้วนี่หว่าห้องนี้ไม่มีอะไรนี่ ข้างหน้ามีอะไรไม่เอ่ยสวัสดีครับ
ไม่มีอ่ะ
กูเห็นตัวพี่ผมแล้วกูหลอนว่ากูไปดีกว่า
เป็นตัวเฮียอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ โคตรอีลุงตุงนังเลยสัส สนุกว่ะ กูไม่ชอบไอ้เฮียกูยิงแม่งทิ้งเลย
ก็ยิงไปดิ
กูยิงนะเอาเอามือค้อนยางมาสู้กับปืนนะไอ้เฮียนี่เอา อืมอืมอืม
ขวา
อืมอืม
สี่หมื่นก่อนเลยเหรอวะ
อ้าว
ปล่อยพวกยี่นี่ตีเลยกูอยากเก่งกูได้สัตว์
กูหนีไอ้เฮียอืม แม่ง
ไม่มี
กูรู้นิสัยมึงไอ้เฮีย
ไม่มีไม้เบสบอลเลยเหรอ
อุ้ยฮักเท่ไอ้นี่เหี้ยที่ชอบกูรู้จัดทุกอันเลยสี่
เซ็งว่ะ อะไรพุ่งใช่ไหมล่ะ
เออที่นี่มันมันไอ้เหี้ยแค่สี่เกม
เอ้ยสี่เค
ที่นี่มันบ้าชอบ
เอาอย่างเดียวพุ่งคูณสี่โอ้ยเหี้ย
เออ
โอ้ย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 รุนแรงรุนแรง โอ้ โอ้ยโอ้ย มันจะมีสาขาร้านกันไหมวะ
โอ้ย สนุกว่ะ ที่ปืนอยู่ไหนวะเอาปืนมาให้กูไอ้
เหยียบเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะนั่นน่ะ
ว้าว
ใครคือเป็ดเหลืองออกไป
ว้าว ลูกซองกูอยู่ไหนวะลูกซองที่กูรัก
ทำไมตามเป็นสีเหลืองวะ ยี่นี่หลอนกูไอ้เหี้ย
โอ้ยก็ทำกูขำไอ้เหี้ยทำกูขำไอ้เหี้ย
เฮ้ยขาเหลือง
อืมกูเป็น mimic กูไม่ใช่ไอ้ภูมิกูคือ mimic
Mimic ปลอมไอ้เหี้ย
วะ
หลอกเลย
แล้วพี่ประยุทธ์ไปไหนอะ จะบอกว่าเสร็จ Mimic ไปแล้วนะ
ไม่รู้ แต่มันไม่มีไม่ใช่ mimic อ่ะ มันเป็นแค่ตำนานไม่ใช่เหรอ
เสร็จมึงไงไอ้เหี้ย
เอาเสร็จกูเรียบร้อยโดนก
ไอ้เหี้ย
ู
Mimic ปลอมอะโดน Mimic ปลอมจริงด้วย ไปอะ
จบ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 งาน
เออ พุ่งเลย
ไอ้ยี่นี่กูว่า mimic เออ
โอ้ย แดงมาแดงมาแต่ไกลเลยอะ
โอ้ mimic ไอ้เหี้ย
โดน Mimic เลยเหี้ย
ต้องเชื่อกู
Mimic เก้
mimic จริงกูเป็น mimic จริงนะ
เลอะเออ
ต้องไปเหี้ยเลย กูสร้างเหี้ยออกมานะ
กูก็ไม่รู้มึงไงไอ้เหี้ย ไอ้ยิ้ม
ตัวแม่งโคตรเกะกะเลย
ไปอะ
ไม่น่ามีอะไรแล้วหรอฮะ
ทีนี้ก็มุ่นอยู่กันแต่งตัวไอ้เหี้ยกูรู้
ในที่สุดหนูก็มีอะไรแล้วค่ะ
มีความสุขไอ้เหี้ย
สนุกกูแล้วแค่นี้กูก็ หาความสุขของกูได้แล้ว ความสุขเล็กๆของกูอะ
ความสุข ไม่มันมีห้องปริศนาที่ไม่ได้เข้านี่หว่า
ไอ้พิยุทธชุดมึงแม่งบังกูหมดไม่เห็นเหี้ยเลย กูไม่น่าแต่งให้มึงงี้เลยเหี้ยโคตรมั่วเลยสัตว์ ไอ้ลูกเหี้ยรวมกันบ้าง กูยังดีกูเป็นเจ๊แต๋วไอ้เหี้ย เนี่ยเจ๊แต๋วฮะ มีฟันด้วยไอ้เหี้ย
เจมั่วมึงไงไอ้เหี้ย
เหี้ยฟันล่างกูไปไหนวะเอ้ยฟัน ฟันบนเจ๊ไปไหนเนี่ย เอาหาฟันบนเจ๊กัน นี่ไง อ่า วังนี้เจ๊แต๋วอ่ะ เป็นที่สุดท้ายแล้ว
ยังไงพี่ คุยอย่างใหญ่
เป็นที่สุดท้ายที่เราจะไปส่งของกัน
เอออีแพนเค้ก
เฮ้ย
กูกูกูกระเด็นเลย
อืมอัศวินของเจ้มานี่มามาสืบพัง เป็นไง วังนี้เจ๊สวยไหม วังนี้เจ๊สวยไหม โอ้ยเฮียอะไรมาอีก อีแพนเค้กป่ะน่ะ อีแพนเค้ก โอ้ย โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
ว้าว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 
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูระเบิดแน่
เอ้ยกดไหน ไปด้วยกันนี่แหละไอ้สัตว์มึงไปกับกูนี่แหละ
แพนเค้ก
ไอ้แต๋วมึงไปอยู่ไหนมา
อีหายแพนเค้กสักเอ้ยเฮ้ย
เจอยู่เจก็กระโดดหลบอยู่
ประยุทธ์มึงไปเจ๊แต๋วเดียวอ่ะมึงแม่งเซ็กซี่อ่ะ หรือแม่งเซ็กซี่จักเลยอ่ะย่าเซ็กจักอ่ะ แต่มาอยู่ๆมึงเปลี่ยนว่า
เฮ้ยหายเหี้ย
จริงไหมตอนเนี้ยกูกูไม่ได้กลัวอะไรนะกูกลัวฟันพี่ภูมิมากเลยตอนเนี้ยแม่งมีฟันบ้ากับฟันบน กูกลัวกลัว
เออกูกัดแม่งเลยกัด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 แม่งเลยกัด
ไป
ขอเลือดเลย
กูแจ๋ว ชนเลย
กูมีฟันหน้านี่กูยิ้มได้ยิ้มเลย
เนี่ย
กัดแม่งไอ้เหี้ย
แม่งอย่างหลอน
เอา
แพ้เชื้อ
เลย
ยังไงเหี้ย
แต๋วไอ้เหี้ยแพ้เชื้อเจ๊แต๋ว กูเรื่องเป็นอีแพนเค้กกันนะ หน้ามึงแบบสงสัยมากเลยแพนเค้ก
อัพสเตทแล้วก็จะอัพไปเอาความเร็วไปเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์โอ้
อ่าละมัง อีแท่งอาแท่งทอง วักเลียแท่งทองอะ อืมฟังทองด้วยอาแท่งทองอุ้ย
เอ้ย
กงอะ โอ้ยอาฟังทองอาแท่งทองอะ
เอา
อาแท่งทองมาทำอะไรตรงนี้อืม
อาแดงทอ
ฟังก็สีทองแท่งก็สีทอง
ลุม เลยเฮ้ย
ก้มหัวทุกกง
อุ้ยหืม
อืม
อืม
แท่งทอง
เออ
อืม
กลายเป็นไข่กกเลยแท่งทองกู
อ่า อะไรไอ้เหี้ย
ไอ้แพนเค้กกูโดนเลเซอร์เลือดจะหมดเลยแต่เนี่ย
อาพิมยุทธโดน
ใช่
เต็มหน้าเลยแพนเค้กกู
ตอนนั้นมีอะไรวะ
ลูกสาวกูแพนเค้ก
หมอหมอขอรีชาร์จ
เออ
แพนเค้กเจ๊แจ๋วช่วยไงแพนเค้ก ช่วย
ดึงดึงตัวดึงตัวออกไป
ดึงดึงมันดึงตัวมาแล้วแพนเค้ก อืมแพนเค้ก
อืมขอบคุณครับตัว
ลืมอีก เขาคงเจ๊เลยอ่ะ ลงไปเลยมึงอ่ะ ต้องสะกดวิญญาณมังอาแท่งทองโอ้ย
ใครเดี๋ยวเดี๋ยว
มึง
มันคือรถหรือว่าอะไรช่วยบอกกูที
มึงกู
ปล่อยนะกูปล่อยแล้ว
มึงมึงพูดดิยาประดับประดูมึงพูดดิ
อย่าไปได้ไปดู
อืมแตกเลยยาประดู
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อไม่ใส่ทุกอย่างเลยด้วยวะ
เอ้ยแพนเค้กกูไม่เหลือแค่เนี้ย
มันเหลือแค่นี้ เฮ้ย
อันนี้ผมผมนี่ตั้งใจเป็นอย่างนี้เลยป่ะเนี่ย ผมมึงเหมือนกูเลยอะผมเหมือนเจ๊แต๋วเลยแพนเค้ก มึงเหมือนตัวเหี้ยในโปเกมอนสักอย่างกูจำไม่ได้อะ
ลูจูล่าพี่ลูจูล่าลูจูล่า
เออ ไอ้เหี้ยนูเทลล่าไอ้เหี้ยช็อกโกแลตอะ
เฮ้ยสวย
อันนี้คือมึงดึงเหรอ
ก็
เปล่า
<laughs> เปล่าเฮียอะไรมึงกันแหละ
เอาเอาลูกแก้วมาโดนหลังภูมิแตกเมื่อกี้
อืมโอ้ยไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมันดีนี่อีก
ที่มันดูบ้าคลั่งจะไว้กล่องเหี้ยเนี่ย
กล่องมันโคตรมั่วเลยสัตว์ กูว่า แปลกๆอะ อืม อืม โยนใส่เลยเฮีย
แอบเลย
<laughs> ตุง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 อะตุงตุงตุง มั่วเลย เอาเข้ามาทำเฮียอะไรล่ะ อืมเอาเข้ามาใช่ไหม
โอ้โหแล้วระเบิดไปอย่างไรอย่างงี้
ไปเค้กแอบด้วย
โอ้ยกระเด็น เกือบยิง
มึงยังรอดอีกเออ
ก็ว่าอยู่ รอดสิพี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูโยนเข้ามาขนาดนั้นนะไอ้ภาคไปไหนวะภาคไม่มา
อ้าวตายแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ เอาตายแล้ว
อ๋อ
น้องกู
ตามหาหมออยู่นะ
ขับไอ้เหี้ยอะไรมึงด้วยตวงมันยาวอ่อนไอ้เหี้ยไป อะไร กระจอก รู้นิสัยมึงไอ้เหี้ยนิสัยกระจอกกระจอกของมึงอะ อืม ฆ่าหมดอะกูเจ๊แต๋วเลยนะเว้ย อืม
เจอหมอแล้ว
เจ็บ ไปเถอะ ไปเถอะอีแพนเค้กอีสัตว์
มีความพยายามแท้ไอ้เหี้ย
<laughs>